ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้มาพูดถึง สุเมธดาบส หรือสุเมธกุมาร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ได้สละทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลที่สืบต่อกันมา7ชั่วคน มาตกอยู่ที่ท่านเพียงลำพัง สละหมดสิ้นแล้วก็ออกบวช เป็นดาบส อยู่ที่ภูเขาชื่อว่าธรรมิกะ บำเพ็ญเพียรทางจิตได้บรรลุอภิญญา6ไม่ใช่อภิญญา5แล้วก็สมาบัติ8ก็สมาบัติ8นั้นก็คือรูปฌาน4อรูปฌาน4อรูปฌาน4นั้น เป็นคำสอนที่เน้นย้ำในต่างศาสนา แต่ว่าในศาสนาเราเรียกอรูปกรรมฐาน ที่เวลาเจริญไปจริงก็ได้บรรลุฌานเหมือนกัน เพราะในพวกของกรรมฐานสมถกรรมฐาน40เนี่ย อรูปกรรมฐานก็ยกไว้ต่างหากเพราะว่า มันจะต้องผ่านรูปฌานไปก่อนจึงจะไปเจริญอรูปกรรมฐานได้ แต่วันก่อนได้พูดถึงเรื่องของ อภิญญา แล้วก็เผลอไปหน่อยหนึ่งฮะคือว่า อภิญญากับวิชา8เนี่ยเขาใกล้เคียงกันคือเขาเหมือนกันมันต่างกันแค่2ข้อ คือวิชา8จะเริ่มที่วิปัสสนาญาณกับมโนมยิทธิ และต่อจากนั้นจะเหมือนกัน พวกนี้ก็ซ้ำกันกับพวกวิชา3พอมาข้างหลัง3ข้อก็ไปซ้ำกับวิชา3บางทีก็เผลอไป แต่ว่าก็ตามความเป็นจริงแล้วท่านที่ได้อภิญญา6มันก็คือ ไม่ใช่ตามอภิญญาครบ6ก็คือได้วิชา8นะ เมื่อท่านได้อิทธิวิธิท่านก็แสดงฤทธิ์ได้ทั้งสองอย่าง เพียงแต่ว่า ท่านไปเน้นที่ตัวอิทธิวิธิคือไปด้วยตัวตนจริง เป็นการแสดงด้วยอำนาจของ กสิณ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นความสำเร็จโดยกำเนิดก็มี คำว่าฤทธิ์แปลว่าความสำเร็จเท่านั้นเองนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องวิจิตรพิสดารอะไร แม้แต่การที่มีเรือดำน้ำมีอะไรล่ะคอมพิวเตอร์มีโทรทัศน์วิทยุอะไรพวกนี้ก็ที่จริงก็ฤทธิ์ทั้งนั้นนะฮะ ก็วิชามยิทธิ คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยวิชาการ มันเป็นระบบการศึกษาด้วยกัน เพียงแต่ว่า อภิญญาหกเป็นผลจากการปฏิบัติทางจิตคือศึกษาทางจิตเป็นหลัก แต่ว่าความสำเร็จเหล่านั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลกส่วนหนึ่งก็เป็นกระบวนการของกรรม ส่วนหนึ่งก็เป็นการผสมกันก็แล้วแต่ ประการต่อไปนั้นคือทิพโสตแปลว่าหูทิพย์ คือท่านเหล่านี้ด้วยพลังของสมาธิที่อยู่ภายในใจท่านเนี่ย ท่านสามารถกำหนดจิตเพื่อจะฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านต้องการฟังได้ แต่คุณสมบัติเหล่านี้เพิ่งสังเกตว่าจิตจะต้องสงบจากกิเลสนะ ถ้าจิตไม่สงบจากกิเลสแล้วไปฟังความลับของชาวบ้านแล้วก็วุ่นตายเลย เพราะงั้นไอ้คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้จิตมันต้องพิเศษมาก่อน เพราะถ้าจิตไม่พิเศษแล้วก็ได้คุณพิเศษ อันตรายนะฮะ มันจะใช้เป็นผลประโยชน์เพื่อตัวเอง แต่เมื่อเขาพัฒนาจิตคือมันเปรียบเป็นผลที่มีความเป็นเหตุเป็นผลของมัน หมายความว่าจิตคุณต้องเป็นอย่างนี้ถ้าจิตไม่เป็นอย่างนี้ผลนี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะงั้นจิตที่สงบกิเลสไปแล้ว พวกปัญญาจึงจะเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้าระดับนี้ก็เรียกว่ากิเลสกำเริบยากด้วยนะทั้งๆที่เป็นโลกียะ นอกจากว่าโดนกระแทกแรงๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ความเป็นทิพโสตคือหูทิพเนี่ยไม่ได้หมายความหูทิพตลอดนึกดูวิทยุนี่ง่ายมาก เราเห็นว่าวิทยุนั้นฟังไกลได้ทั่วโลก แต่ถ้าเราไม่เปิดและไม่หมุนให้คลื่นตรงกันก็ไม่ได้ยินอะไร ตอนพระอรหันต์พระยาบุคคลทั้งหลายเนี่ยท่านจึงใช้หูธรรมดาปกตินี่ใช้หูธรรมดา แต่เมื่อต้องการจะฟัง ก็กำหนดใจใช้หูทิพย์ก็ได้ยินนะ ก็เลือกฟังเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ต้องการจะรู้เช่นว่าพระพุทธเจ้าในทรงใช้บ่อย พระเจ้าก็ประทับอยู่ที่พระคันธกุฎีเวลาพระประชุมรวมกันตั้งวงคุยกันเนี่ย คือถ้าท่านคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมีเหตุมีผลดีไม่มีปัญหาอะไรก็ปล่อยเข้าไป แต่ถ้าเกิดขัดแย้งเกิดเครือบแคลงสงสัยเกิดไม่แน่ใจเกิดสับสน แล้วก็ไม่มีพระผู้ใหญ่อยู่บริเวณนั้นที่จะชี้แจงให้พระเจ้าก็ทำทีเสด็จ และท่านเหล่านั้นก็จะกราบทูลนิมนต์ ให้เข้ามาบรรยากาศอบอุ่นนะฮะ คือเรานึกดูสมัยพระพุทธเจ้าดูบรรยากาศอบอุ่นนะมันซึ้งมากเวลาเราอ่านเรื่องเหล่านี้ ว่าพระองค์อยู่เหมือนกับพ่อ เหมือนกับครูเหมือนกับพ่อเหมือนกับเพื่อน เหมือนหมดอะฮะ เหมือนศาสดาเหมือนทุกระดับ อบอุ่นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มันผิดกับสังคมพระเราในปัจจุบันสังคมพระเราปัจจุบันไม่ค่อยอบอุ่น มันมีลักษณะเป็นเจ้าขุนมูลนายอยู่เยอะนะ เป็นยศเป็นชั้นเป็นอะไรต่ออะไรเป็นศักดินา บรรยากาศแบบ ครูบาอาจารย์เนี่ยจะหายาก แต่ถ้าเราไปวัดป่าวัดกรรมฐานยังไงยังมีนะฮะ จะมีทุกวัดหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เท่าที่ไปมาเจอแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ยังมี ไม่ใช่วัดกรรมฐานนะวัดทั่วไปก็มีเป็นบรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศของครูบาอาจารย์ กับลูกศิษย์เป็นครอบครัวฮะ คล้ายๆกับครอบครัวสัทธิวริกอันเตวสิกก็เหมือนกับลูก อุปัชฌายะอาจารย์ก็เหมือนกับพ่อก็อยู่กันอบอุ่น ไม่มีลักษณะเป็นเจ้าขุนมูลนาย ซึ่งก็เป็นอันตรายอย่างหนึ่งเรื่องสมณศักดิ์เนี่ยเรื่องยศช้างคุณนางพระเนี่ย คือถ้าฉลาดใช้มันก็เกิดประโยชน์ แต่ถ้าไม่ฉลาดใช้เนี่ยแหมมันบาปเยอะจัง อย่างบางทีเป็นเจ้าคณะภาคอายุแค่40 กว่า นั่งห้อยเท้าให้พระผู้เฒ่าเผาแล้ว อย่างนี้ก็แย่เลย คือสมณศักดิ์เนี่ยมันเขาใช้สมัครทำงานนะฮะ เขาไม่ได้ใช้สมัครเกิดอัตตาตัวตนให้มันใหญ่โตขึ้น แล้วบางทีเวลาเนี้ยเลอะเทอะจน ไม่ได้รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้จักกาลเทศะอะไร คือสมณศักดิ์ถ้าเราจะนั่ง ตามลำดับยศเนี่ย มันต้องมีพัดหลวงถือคือในพิธีหลวง ก็จะนั่งได้นะฮะอย่างนั้นต้องนั่งอย่างนั้นถ้าไม่นั่งอย่างนั้นผิด เพราะมันเป็นจารีต แล้วก็เรียกว่าราชานังวัตติตุงคือคล้อยตามบ้านเมืองเขา ไปทำให้ผิดจารีตอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้าพอทิ้งพัดหลวงแล้วเนี่ยพระต้องนั่งตามลำดับพรรษา ถ้าขืนไปนั่งตามยศแล้วก็ยุ่ง ไม่เคารพพระธรรมวินัย แต่มาเป็นสมัยเป็นชั้นราชเนี่ยไปในที่หนึ่ง ผู้พระครูเขาไม่ยอมฮะ ผู้พระครูเขาไม่ยอมย้ายขึ้นนั่งข้างหน้าอามาก็ไม่ยอมเหมือนกันบอกว่าถ้าผมถือพัดเนี่ยท่านไม่ต้องสั่งผมหรอก ผมต้องขึ้นนั่งอยู่แล้ว เพราะตอนนี้ผมก็ขึ้นนั่งไม่ได้ เลยก็นั่งในระดับ5ตามลำดับพรรษาเราก็รู้ว่าใครพรรษาแก่กว่าเราก็นั่งรองจากเขาลงมาเท่านั้นเอง คือหมายความว่าเรื่องพระธรรมวินัยคือเรื่องพระธรรมวินัย เรื่องจารีตก็คือเรื่องจารีตบางอย่างเนี่ยต้องคล้อยตามบ้านเมืองเพราะเรามันมีคนสองสถานะคือเป็นพระด้วยแล้วก็เป็น ราษฎรด้วย เมื่อกฎหมายเขากำหนดไว้อย่างหนึ่งเราก็ต้องทำตามนั้น แต่กฎหมายนั้นจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับพระวินัยซึ่งเป็นตัวหลัก แต่ในกรณีนี้เขาเรียกว่าเป็นปณติวัชชะ หมายความว่าโทษตามบทบัญญัติมันเป็นกติกาในหมู่คณะเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็อนุวัตตามบ้านเมืองได้ แต่ว่าบ้านเมืองจะไปออกกฎหมายพระมีครอบครัวได้เนี่ยมันไม่ได้หรอกนะมันขัดกับธรรมวินัยที่เป็นโลกวัชชะ คือผิดเป็นความผิดสากลเนี่ย แม้กฎหมายอนุญาตพระก็ไปทำไม่ได้ วันที่ประสูติเหล่านี้ตามปกติแล้วก็เป็นคุณสมบัติของคนที่จิตสงบสงบจากกิเลส มันไม่ถึงกับหมดกิเลสหรอกแต่ว่าสงบจากกิเลส และจะใช้ไปในการอนุเคราะห์โลกอย่างเดียวจะไม่ใช้ไปในเรื่องอื่น ประการต่อไปคือเจโตปริยานตรงนี้นะฮะคือถ้าเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยเขาเรียกอาเทศนาปาฏิหาริย์ แต่พอมาถึงอภิญญาภวิชชาเนี่ยท่านจะเรียกว่าเจโตปริยาน แปลว่ารู้จิตคน ที่จริงคุณสมบัติเหล่านี้เราก็พอรู้ของเรานะฮะจิตในขณะนี้เราเป็นยังไงบ้างจิตมีราคะไม่มีราคะมีโทสะไม่มีโทสะมีโมหะไม่มีโมหะ เราก็รู้จิตใจของเราว่าเราเป็นยังไง แต่ว่าในที่นี้เป็นการรู้จิตคนอื่น มันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งในการสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า พระองค์รู้ระดับจิตของคนเหล่านั้นแล้วธรรมเทศนาจะยักย้ายเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดเขาในขณะนั้นๆเราจึงพบธรรมเทศนาที่ทรงแสดงบางครั้งจะย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะอะไรเพราะว่า ท่านยังไม่ชัดเจน แล้วสมัยนั้นพูดแล้วก็พูดไปเลย มันไม่มีเทปอัดเอาไว้หรือว่าไม่มีเขียนจดจารึกเอาไว้เพราะงั้น เราจึงเห็นข้อความซ้ำๆ เพื่อให้เกิดการได้คือกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยมันก็เดินได้ทั้งหมด หมายความว่าได้ยิน แล้วก็ได้รับความจำ ได้รับความเข้าใจ นะจนรู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องเหล่านั้น เพราะงั้นบางทีก็ต้องซ้ำประเด็นต่างๆซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเกิดซาบซึ้งดื่มด่ำนะฮะคืออย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อหลายวันมาแล้ว ว่าคำกรอนที่ท่านเรียงเอาไว้แล้วก็หาคนเรียงยังไม่เจอนะฮะ ว่าเป็นใครแล้วก็บางทีไปเที่ยวใส่ให้ท่านพุทธทาสบ้างไปใส่ให้ท่านศาสนโสพลแจ่มบ้างไม่ใช่หรอฮะ ที่บอกว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนก็ยังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกชะไหนจะมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเป็นเจ้ามา คิดบ่อยๆนึกบ่อยๆแล้วจะเกิดซาบซึ้งดื่มด่ำแล้วก็จะเห็นอย่างเนี้ยความคิดของท่านสุเมธ กุมารเนี่ยมันก็คิดในแนวนั้นน่ะ ยศได้ลาภหาไปไม่ได้แน่ มีตัวอย่างให้เห็นว่าในวงศาคณาญาติของท่านเจ็ดชั่วโคตรเนี่ย ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เลย ท่านบอกว่าแม้แต่กหาปณะเดียวยังเอาไปไม่ได้ นั่นก็แสดงถึงว่า สัจธรรมตรงนั้นมันสัมผัสจิตของท่านในขณะนั้น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านรู้จิตคนท่านจึงมีวิธีในการสอนคน และโดยเฉพาะ คุณสมบัติเหล่านี้เป็นคุณสมบัติเฉพาะของพระพุทธเจ้าที่รู้ได้ลึกซึ้งจริงๆนะรู้ถึงเบื้องหลังภูมิหลังของคนเนี่ย เรามาสอนธรรมะได้ บางทีมีระดับพระสารีบุตรนี่ถือว่ายอดแล้วนะฮะ พระสารีบุตรบางทียังเอาไม่อยู่ลูกศิษย์ท่านหลายรูปที่พระพุทธเจ้าต้องแก้ปัญหาให้ พระสารีบุตรเอาไม่อยู่ เพราะอะไรเพราะว่าภูมิหลังจริงๆมันเราไม่ได้สร้างคือพระอรหันต์ท่านไม่ได้สร้างบารมีมาเพื่อเป็นศาสดา บารมีท่านบำเพ็ญมาน้อยกว่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพวกเรียกมหาสาวกมหาสาวกมีทั้งหมด5รูปนะฮะ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหาโกฏฐิตะพระเขมาพระอุบลวรรณาเนี่ยพวกมหาสาวกเขาเรียกว่ามหาพิญญาไม่ใช่มหาสาวกคือมหาพิญญา อภิญญาอย่างเงี้ยยอดยิ่ง เหนือคนอื่นยกเว้นพระพุทธเจ้านะฮะท่านจะมีอภิญญาแต่ว่าครบ6เหนือคนอื่น พระเจโตปริยานก็คืออเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดดูจิตของคน แต่รู้ความคิดของเขาในขณะนั้นคนนี้จะพูดเรื่องอะไรแล้วก็วิธีพูดนี่จะสื่อสารยังไง เพื่อจะเกิดความรู้ความเข้าใจแก่คนเหล่านั้น บางครั้งเราจะเห็นว่าบรรยากาศ มันอบอุ่นมันให้ความมั่นใจ อย่างท่านยสกุลบุตรเดินบ่นไป ก็เกิดเห็นภายในปราสาทของท่านมันเหมือนกับซากศพ เดินบ่นไปว่าที่นี้วุ่นวายหนอที่นี้ขัดข้องหนอที่นี้วุ่นวายหนอที่นี้ขัดข้องหนอ พระเจ้ารับสั่งมันน่าขนลุกนะฮะ ยสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้อง มาที่นี่เถิดนั่งลงเถิดเราจักแสดงธรรมแก่เธอ เรียกชื่อได้ด้วยนะ และแกไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า พระเจ้าเองก็ไม่เคยเจอยสะแต่ทำไมเรียกชื่อได้ เห็นไหมบรรยากาศมันให้ความอบอุ่นให้ความเชื่อมั่น ว่าขนาดว่าไม่เคยเห็นรู้จักชื่อนี่แสดงว่าไม่ใช่ธรรมดา วันประเทศมันเหมือนกับนั่งเข้าไปนั่งอยู่ในจิตใจของท่าน แต่ลักษณะเหล่านี้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เหมือนกันเจอพระเจ้าครั้งแรกเนี่ย ไปเจอกลางคืนเหมือนกันนะเหมือนยสะเจอเนี่ยแต่ว่าไปเจอในป่าช้าผีดิบด้วยนะฮะไปกลัวผีอยู่ด้วย พระเจ้าประทับรออยู่ที่ศรีตะวันอยู่ใกล้พระเชตอยู่ใกล้พระเวฬุวัน ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านไปที่กรุงราชคฤห์ไปพักที่บ้านราชคฤห์เศรษฐีซึ่งเป็นพี่เขย ไม่ใช่พี่เขยใช่พี่เขยนะฮะ คือ พี่สาวของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแต่งงานกับราชคฤห์เศรษฐีก็ใช่เรียกพี่เขย พอรู้พระเจ้าเกิดในโลกนี้ท่านนอนไม่หลับท่านอยากพบพระพุทธเจ้าท่านรอมานานแล้ว บอลก็นึกว่ามันรุ่งแล้วทั้งๆยังไม่รุ่ง เลยเดินไป พระเจ้าประทับรออยู่ก็นั่นก็เดียวหานะฮะว่าพระเจ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย เราสั่งว่าสุทัตตะตถาคตอยู่ตรงนี้เข้ามาเถอะ ขนลุกสู้นะฮะ เพราะอะไรเพราะว่า ชื่อสุทัตตะนี่ชื่อเดิมแต่ไม่มีใครเรียก คนในเมืองสาวัตถียังไม่เคยรู้จักชื่อสุทัตตะยังรู้จักชื่อ อนาถบิณฑิกะ ซึ่งเป็นเนมิตกนามแต่พระเจ้าเรียกชื่อเดิม มันอบอุ่นคุ้นเคยคือซึ้งมากพออ่านตรงนี้นะ ซึ่งมันนึกถึงใครก็ตามเจอขนาดนั้นนะต้องร้องไห้โดยปีตินะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่เข้าไปถึงกราบแทบพระบาทจุมพิษที่พระบาท ถือว่าเคารพเทิดทูนอย่างสูงเลย น้ำตาแห่งปีตินี่มันหลั่งไหลพรั่งพรูออกมาเลย คุยเหมือนกับคนรู้จักกันมาสัก10 ปี ภาพตัวนี้มันภาพซึ้งมากเวลาอ่านแล้วก็ตื่นเต้นนะเร้าใจมาก คือถ้าอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยต้องทำใจเหมือนเราอยู่ตรงนั้นด้วยนะเราจะรู้สึกสนุกมากจะตื่นเต้นมันเข้าไปอยู่อีกโลกนึง เวลานี้พระไตรปิฎกเขาเผยแผ่อยู่แยะนะฮะ มหามกุฏก็มีทั้งอรรถกถาทั้ง กรุงรามศนาก็มีมหาจุฬาก็มี แต่ว่าใครมีฐานะดีๆสนใจก็เอามาอ่านบ้างก็ดีแต่ว่าก็คงจะยากหน่อยนะฮะสำนวนโบราณ แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ซึ้ง ข้อต่อไปเนี่ยที่จริงตรงนี้ถ้าในที่อื่นเนี่ยก็จะเรียกว่าวิชาสาม ตอนพระเจ้าตรัสรู้นั้นจะพูดเฉพาะวิชาสาม คือปุเปนิวาสานุตติญาณพระญาณได้ทำให้พระองค์ระลึกชาติก่อนๆได้ เป็นการระลึกโดยรายละเอียด หมายความว่า สภาพพระทัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เราอย่าลืมว่าพวกนี้มันเป็นผลของสมาธิ แต่ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นญาณที่สมบูรณ์ตรงนี้ที่จริงยังไม่สมบูรณ์นะฮะคือหมายความว่าระลึกมีจุดจำกัดด้วยตัวของมันเอง จะระลึกได้ไกลนะระลึกได้เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติเหมือนกันนะ ก็ทำให้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิต แล้วก็ต่อไปเรียกว่าทิพจักษุตรงนี้ถ้าเรียกญาณสามเนี่ยเขาเรียกจุตูปปาตญาณ แต่ถ้าอภิญญาหกกับวิชาแปดเนี่ยจะเรียกว่าทิพจักษุคือเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเน้นจุดเน้นนี่จะต่างกันถ้าจุตูปปาตญาณนั้นจะเน้นดูที่ความแตกต่างในชีวิตของคนของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นเพราะกรรมอะไร แต่ทิพจักษุจะดูเป็นภาพรวม แต่จะมีลักษณะแบบ โทรทัศน์นะฮะคือหมายความว่าเราต้องเปิด แล้วก็ต้องหมุนช่องให้ตรงจึงจะเห็นถ้าไม่งั้นก็คือตาเนื้อธรรมดา คือท่านไม่ค่อยใช้เปิดเปื้อนอะไรหรอก คือต้องการจะดูก็ดู อย่างพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านเป็นคนขยัน แม้แต่เดินเนี่ยท่านก็ดูสัตว์โลกทั้งหลายมีโอกาสจะโปรดจะช่วยอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเรื่องเปรตเรื่องเปิดอะไรต่ออะไรที่เอามาพูดในส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องพระโมคคัลลานะ คือท่านใช้ทิพจักษุดู แล้วก็นำมากราบทูลถามพระพุทธเจ้ามาเล่าพระเจ้าฟังพระเจ้าพระเทศอธิบายความเป็นมาของเปรตเหล่านั้นให้ฟัง บางทีท่านเดินมากับพระอรหันต์ด้วยกันเช่นกับพระลักขณะเนี่ยจริงๆพระลักขณะบทก่อนนะพวกปุราณชฎิล พระลักขณะท่านไม่เคยใช้ทิพจักษุ เดินมาก็ใช้ตาเนื้อธรรมดาท่านก็ไม่เห็นในขณะที่พระโมคคัลลานะท่านเห็น แล้วก็เมื่อพระลักขณะสอบถามก็บอกให้ไปถามในสำนักของพระพุทธเจ้าก็เกิดเรื่องอย่างเนี้ยเรื่องเปรตเนี่ยจะเรื่องเกิดขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเรียกเป็นญาณเรียกจุตูปปาตญาณถ้าเรียกเป็น อภิญญาวิชาจะเรียกว่าทิพจักษุคู่กับทิพโสตนึกถึงวิทยุกับโทรทัศน์เอาไว้ เราจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า ประสิทธิภาพของตาเรามีไม่พอ มันคลื่นแสงและคลื่นเสียงนี่เต็มโลกอะนะฮะ เพียงแต่เราไม่มีเครื่องมือจะดูมันเท่านั้นเอง เวลานี้มันก้าวหน้าไปจนถึงว่าย้อนอดีตได้แล้วนะฮะภาพอดีตย้อนได้แล้วเสียงอดีตย้อนได้แล้วแล้วย้อนไปลึกด้วย ย้อนไปนานด้วยนะตอนนี้ คือเขาใฝ่ฝันที่จะไปย้อนเสียงเอาให้ถึงสมัยพระพุทธเจ้า เสียงพระพุทธเจ้าซึ่งอยู่ตามถ้ำตามอะไรต่างๆเนี่ยออกมา คิดไกลขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเวลานี้ที่จริงย้อนรูปไปได้หลายปีแล้วไม่ใช่ไปได้หลายเดือนนะ ย้อนเสียงก็ไปได้นานพอสมควร แต่ยังต้องศึกษาค้นคว้ากันอีกมากโดยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ย แต่ว่าที่จริงแล้วนี่เป็นผลทางจิตหมายความว่าใครทำบรรลุผลตรงนั้นมันก็เกิดผลตรงนี้ขึ้นมา ที่ท่านสุเมธธรรมานพมีเนี่ย สุเมธดาบสมีได้มีเท่านี้นะฮะแค่5ข้อตอนนี้ คือที่นิธิแสดงฤทธิ์ได้นะเช่น เวลาท่านอธิบายในพระสูตร เนี่ยชลพิญญาสูตรเนี่ยบอกว่า แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆคนเดียวนิมิตเป็นคนมากก็ได้กับเป็นคนเดียวก็ได้ล่องหนคือผ่านไปในวัตถุกั้นขวางเช่นฝากำแพงภูเขาอะไรๆเนี่ยดุดไป ในอากาศนี่ได้ เราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยแบ่งพระองค์เป็น5องค์พระพุทธเจ้าไม่ไปทำผาดโผน ตอนแสดงยมกปฏิหารก็แยกพระองค์เป็น5องค์ แต่พระ จุลปันถกเนี่ยเคยแยกตัวเองเป็นพันเลยนะฮะ เคยแสดงต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าในวัดมีพระอยู่แต่นั่นเอง แต่ก็แสดงทีเดียวต้องเป็นพันรูป อันนี้ก็แวะมาเพื่อให้เห็นว่า ธรรมะเป็นอันมากเนี่ยมันมีอยู่ก่อนแล้วที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้วก็คนดีๆทั้งหลายเนี่ยมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยแหละ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี